ซ่อมนาฬิกาโบราณบิ้วใหม่ทั้งตัวเรือนและเครื่อง ระบบกันตีบอกเวลาใช้ไม่ได้ ของเก่าโบราณแบบนี้มีค่า อย่าทิ้ง ทำมาซ่อมใหม่ให้ใช้งานได้ และโชว์ได้
กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอตอนต่อไป
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นนาฬิกาโบราณอีกเรือนนะครับ ประมาณมาห้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะฮะ อันนี้จะมาซ่อมนะ ตัว ตัวเรือนเสียนะครับ มาบิ้วใหม่ เครื่องไม่เดินด้วย ตัวเรือนข้างบนก็แหว่งหายไปนะครับ อันนี้นะครับ ต้องมา ทำใหม่นะครับ หายไปข้างหนึ่ง ข้างนี้ยังอยู่ครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวเรือนนี่เสียนะมันบิ้วใหม่ กระจกข้างล่างก็ต้องมาใส่ครับ แตกไปไม่มีกระจกลูกตุ้มอยู่ อ่า หน้าปัดก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้มาบิ้วใหม่ก็น่าจะใช้ได้ดีนะ ตัวเรือนข้างๆก็ใช้ได้ครับ อันนั้นบิ้วใหม่น่าจะใช้ได้ดีนะ ถ้าท่าน ผู้ชมท่านใดที่มีนาฬิกาเก่าๆ เก็บไว้ไม่ได้ใช้ก็เอามาซ่อมได้นะฮะ มีปัญหาก็โทรปรึกษาได้ครับ เดี๋ยวมาให้ ให้ผมทำก็ได้ ครับตอนนี้เรามา ถอดนะครับ มาดูก่อนว่าทำอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้างฮะ เรือนนี้ครับมันอย่างนี้ฮะ ตัวเรือนนี้มันสีดำ แต่อันนี้มันสีน้ำตาลมันเป็นสองสีนะ แล้วอันนี้ก็คือสีดำแต่มันเฉพาะลวดลายเนี่ย ลวดลายนี่เดี๋ยวมันสีน้ำตาล เราจะรักษาของเดิมมันไว้นะครับ โอเค นี่ก็ เดี๋ยวมาลือกันนะครับ โอเค เอานี้ออกก่อนครับ เอาเอาแล้วก็เอาหน้าปัด อันนี้ออกก็นี่น็อตนี่มีออกไปแล้วนี่ โอเค หน้าปัดก็ยัง ถือว่าใช้ได้ดีฮะผม ทำความสะอาดหน่อยก็โอเคเลยครับ อืม เครื่องก็โอเคครับ ตัวเรือนเก่าไปหน่อยนะฮะ เอาน็อตพวกนี้ออกมาก่อนสี่ตัว ฮะ เอาน็อตพวกนี้ออกมาแล้วฮะสี่ตัวเอง แล้วก็ พวกนี้มันเปื่อยฮะ จะไป อัดให้มัน อัดฟิลเลอร์ลงไปฮะ เพื่อให้มันแน่นครับ อืมอันนี้เก่าแล้วทิ้งไว้นานเลย โอเคฮะ อันนี้ออกเลยครับ เดี๋ยว ได้เลย ถอดประตูนี้ออกมาซ่อมนะครับ นะเอาประตูนี้ออกมาเลย
มาบิ้วใหม่ฮะ แล้วก็อันนี้ เอาไปซ่อมทำความสะอาดก่อน อันนี้สกปรกมากครับ จะไปทำความสะอาดแล้วนี้ด้วยเนี่ยสกปรก นี่ มาทำก่อนฮะเดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อน โอเค แล้ว ตัวนี้จะต้องมาเปลี่ยน <laughs> รื้อออกเลยฮะ ชุดนี้ต้องเอามารื้อออกหมด อืม น่าจะซ่อมแล้วน่าจะใช้ได้ดี ครับโอเคเลย เนี่ยสกปรกมากเลยนะ เราไปซ่อมเวลานี้มาดูเครื่องนะครับ
ครับเวลา
เครื่องตัวนี้อ่า ตีมีปัญหานะครับมีมีปัญหาตีแล้วไม่หยุด ไม่อยู่เลยใช้ไม่ได้ ตีไม่ ต้องประจับมันล็อกมันไว้ก่อนได้ต้องมาแก้เนี่ยนะ เดี๋ยวต้องถอดไอ้กำปูออกมาดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง ยังยังยังดีอยู่ไหม ต้องถอดออกมาก่อน อ่า นี่ก็เดินนะเดี๋ยวล็อกไว้กัน จะล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ดู จากกำปูมันซะหน่อยครับจากกำปูนี้สึก สึกอยู่ด้วย อืมสึกมากด้วยฮะสึกมากด้วย จะมาแต่งหน่อยครับแต่งแล้วก็มา แต่งแล้วมาล้างเครื่องซะหน่อย ตัวตีนี่เสียเลยฮะ ตัวตีเสียเลย ต้องซ่อมตัวตีด้วย ใช้ไม่ได้เลยฮะ อืม ครับ เดี๋ยวมาซ่อมนี้ก่อน ซ่อมตัวตีก่อนแล้วค่อยมาล้างเครื่องนะครับ โอเค ครับแก้นี้แก้ที่ตีตีไม่อยู่แล้วก็ไม่ตีนะใช้ได้แล้วฮะเคลียร์ วีปั๊บ เนี่ย อันนี้ครับ หยุดฮะหยุดปั๊บแล้วเราหมุน หมุนเข็มไปถึงเวลามันตี อ่ามันยก ปั๊บฮะยกถึงถ้าถึงเลขข้างล่างเลขหก ก็ตั้งตีได้ฮะเดี๋ยว ตัวเราตั้งจริงๆเข็มเข็มจะตั้งตรงได้ เนี่ยใช้ได้ อ่าโหแก้ตั้งนานนะเนี่ย ใช้ได้แล้วครับ นี่เลขสิบสองเนี่ยต้อง ปั๊บเวลาเข็มสายเข็มจริงตั้งตรงได้ครับ เนี่ยใช้ได้แล้ว ตีใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนลวดเส้นนี้อีกทีหนึ่ง เส้นนี้มันคดไปคดมาเล็กไปหน่อยจะเปลี่ยนเปลี่ยนลวดเส้นใหม่ให้อีกเส้นหนึ่ง ใส่สายตัวนี้ครับ สายตัวนี้ ลวดตัวนี้จะเปลี่ยนสมัยหน่อย โอเคเดี๋ยวไปล้างเครื่องทำให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยล้างเครื่องตอนนี้มาล้างนะครับ ล้างนี้ก่อนนะ ล้างเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้ก็ไม่ไม่ใช่มีปัญหาอะไรครับ ทำการล้างไอ้ตัวนี้ก่อน ร้านนี้เหมือนกับจะเป็นสนิม เครื่องนี้ก็เกือบจะเหมือน ทั่วไป แต่ผมจะเน้นล้างไอ้ที่นี้ก่อนไอ้พวกอันเนี้ย แล้วก็รูนี้แล้วก็ไอ้จักรตัวนี้ฮะ โดยเฉพาะจักรตัวใหญ่ฮะ จักรตัวเข็มนี้ครับเอาตรงนี้ อันนี้สำคัญ แล้วก็ตามรูนี้มันจะมีขี้ คราบน้ำมันอยู่ ที่มันแห้งไป เดี๋ยวล้างแล้วก็ <coughs> มาให้มันเดินในน้ำมันสักครู่หนึ่ง ก็โอเคฮะแล้วก็นี่แปรงเข้าไปล้างได้ แค่นี้ต้องล้างแบบนี้ ถึงจะชัวร์ ครับ เดี๋ยวผมจะให้มัน เดินในน้ำมันสักครู่นึงแล้วก็ค่อยไปเก็บฮะ
กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคลิปวิดีโอตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ
ก็ บิวตัวเรือนใบแล้วก็ซ่อม เครื่องไปด้วยนะฮะ อันนี้นับมันประตูอยู่เดี๋ยวเครื่องนี้ล้างเครื่องแห้งแล้วมาใส่น้ำมันก่อน อันนี้ครับที่แก้ ซ่อมมีปัญหานี่ก็ใช้ได้แล้วฮะ ตีบางทีมันตีไม่ ไม่หยุดแล้วใส่น้ำมันไปเลย เรียบร้อย แล้วตัวเรือนเสร็จแล้วก็ ประกอบได้เลย นะ ใส่น้ำมันนี้ ตัวนี้สำคัญด้วย นะ เรามา ที่ผมก็ใส่ไว้ พวกนี้ก็ใส่ไปบ้างแล้วฮะ ช่วงตามอยู่เนี่ย ยังแต่ก็ยังต้องแก้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วผมจะใส่น้ำมันอีกทีให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ จากปั๊มปูนะครับ ใส่น้ำมันไปด้วย ก็ซ่อมแล้วฮะเนี่ยจากจากคำบู รอยสึกก็ทำใหม่แล้วฮะเนี่ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้นี่ด้วย ที่อันนี้มีรอยสึกด้วยฮะ เนี่ย แก้ แก้มาใหม่แล้วฮะขัดเรียบร้อยแล้ว นี่โอเคครับคำปูยังแข็งแรงนะครับ อันนี้มาใส่น้ำมันแล้ว ตัวเรือนเสร็จแล้วประกอบ เมื่อเสร็จประกอบก็ใช้ได้นะ
กำลังบิ้วตัวเรือนอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาใส่ให้เรียบร้อย
อันนี้ฮะที่ไม่มี แหว่งไปทำได้อันเนี้ยอันหนึ่งครับ แล้วก็นี่อันหนึ่ง เดี๋ยวไปทำสีก่อน แล้วก็มาเข้ามายึดเนี่ย สายนี้เข้าไป แล้วสายนี้อีกทีนึงอันหนึ่ง ก็ ก็ได้มุมนี้ละ ก็ได้มุมนี้ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปทำสีก่อน ก็ได้นี้เรียบร้อยไป ข้างหนึ่งเท่ากัน สองข้างก็เท่ากันนะ โอเคไปทำสีก่อน ตอนนี้ฮะไอ้พวกหน้าปัดอันนี้มันเป็นสนิม นี่กำลังถูนี่ออกให้หมดก่อน เป็นคราบ เป็นคราบเลยฮะ แดงด้วย คราบแล้วก็ข้างหลังนี่ด้วย ถูออกให้ถูออกให้หมด แล้วเอา ลงสี สีบรอนซ์ซะหน่อย ตัดเฉพาะขอบมันนี้ <coughs> เพื่อไม่ให้มันสนิมต่อฮะ เปลี่ยนไม้ด้วย <coughs> ไม้มันเปื่อยเน่าไปแล้ว เปลี่ยนไม้ใหม่อีกแผ่นหนึ่งเพราะว่าทำไม้ใหม่อันหนึ่ง ฮะ อันนี้เรามาทำต่อ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยครับ หน้าปัดนี้ เคลือบซะหน่อยละ เรียบร้อย อ่า ประตูก็เรียบร้อยนะฮะ ทุกอย่างนี่เรียบร้อย อ่า ตัวเรือนครับ ข้างล่างก็เรียบร้อย ไอ้ข้างล่างก็มี เพิ่มเติมใส่เข้าไว้นะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปประกอบ แล้วก็ใส่เครื่องนะฮะ เดี๋ยวไปประกอบก็ใส่เครื่องเรียบร้อยใช้ได้ ทุกอย่างบิ้วเรียบร้อยแล้วครับ ไปประกอบ แต่เหลือแต่ตัวเรือนอันนี้ จะต้องมา เคลือบสีใหม่จะได้อันนี้จะจะได้เอาออก
ตอนนี้เรามาใส่เครื่องนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อย ใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวไปแขวน ประกอบเลย
ไม่ไม่ยากยากนะฮะโอเคน็อตสี่ตัวเท่านั้นเอง นะฮะ ปั๊บ เดี๋ยวจะขัน ใส่น็อตสี่ตัวนี้ก่อน ชุดนี้เรียบร้อยแล้วสี่ตัว เดี๋ยวปรับเข็มใหม่ แล้วก็ไปแขวน โอเค ได้แล้วครับ เอาแล้วไปแขวนเลยครับ ตอนนี้เราแขวนแล้วนะครับ อ่าใส่เครื่องเสร็จใส่อะไรเสร็จ แล้วก็ตั้งหลักนะฮะลูกตุ้ม ถ้าไม่มีหลักตัวข้างล่างนี่ ผม มีตอกตะปูไว้ให้ตอกตอกอันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวตัวเรือนในเรียบร้อยไปเดี๋ยวใส่ก็ใส่ประตูอีกทีหนึ่ง แล้วเครื่องก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตั้ง หลักลูกตุ้ม ให้ ตรงแล้วครับ แล้วก็อันนี้ครับเครื่องก็ดีฮะ ตั้งตั้งเรียบร้อยแล้วฮะแล้วนี่แกว่งนะก็เดินนะฮะ อ่าเรียบร้อยครับ เนี่ย จากไปจากก้ามปูมันผ่านไปทีละเฟืองฮะแบบนี้ เอ่อเครื่องนี้ทำขึ้นมาก็น่าใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ใส่ประตูทิ้งยิ่งน่าใช้ครับอีก สีสวยด้วย ฮะอันนี้ใช้ได้แล้วครับ อ่าแล้วให้มันเดินสักครู่หนึ่งแล้วก็ มาใส่หน้าปัดนะมาใส่ ประตูให้เรียบร้อย ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่หน้าปัดใส่เข็มเรียบร้อยแขวนนะมันเดินนะ ลูกตุ้มก็แกว่งแรงด้วยนะครับ บิ้วใหม่ทั้งเครื่องนะทั้งตัวเรือนด้วย ทำให้มันของเก่ากลายเป็นของมีค่าขึ้น ผมจะปิดประตูลงไปก่อน เดี๋ยวก็มาดูอีกทีหนึ่ง เรือนนี้นะครับ มันบิ้วใหม่ตัวเรือนด้วย แล้วก็ทำเครื่องใหม่ด้วย เครื่องเวลามันตีแล้วใช้ไม่ได้เสียหมดหมด ก็ซ่อมนานอยู่พอสมควร มาดูใกล้ๆนะครับ ตัวเรือนนี้นะครับ เป็นตัวเรือน มันมีสีดำ กับสีน้ำตาลมัน two-tone นะฮะ เป็นสีเดิมของมันนะครับ เดิมเดิมมันจะเป็น two-tone แบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามาบิ้วใหม่เท่านั้นเอง แล้วก็ลงเงาอะไรต่าง ก็เพียงแบบ เดิมๆของมันนะฮะ เนี่ย สวยมากนะครับ ตัวเรือน บิ้วใหม่ก็ โอเคเลยครับ ทั้งข้างนี่ด้วย ของเก่าแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า ไม่มีค่า บางคนเน้นเก่ามากๆก็ทิ้งไปเลยก็ได้ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ของเก่าแบบนี้ ถ้ามีก็เอามาซ่อมเลยครับ ซ่อมแล้วมันใช้ได้ ใช้งานได้โชว์ได้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีของเก่าเก็บไว้เสียแล้วไม่เดิน มาบิ้วใหม่ได้นะครับ บิ้วให้มันใช้งานได้ ของเก่าแบบนี้ก็หายากอยู่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ทำมาใหม่ฮะ เอามาทำเองก็ได้ หรือทำไม่ได้ก็ ผมปรึกษาได้ หรือให้ผมซ่อมก็ได้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ มีโทรศัพท์อยู่ไว้แล้วครับ
ขอขอบคุณที่รับชม หากคลิปวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์บ้าง กรุณากดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ